ครับผม คือเก่าหั่นล่ะครับ มื้อนี้คือเก่า ทำกับข้าวคือเก่าครับ ออกกะมา มาครับ มา มื้อนี้จะนำเสนอ ตัวนี้ผู้บ่าวเฮ็ดคือเก่าครับ หยังเนาะน้อง
แกงจืด
ผักกาดใส่ผักกาดดองใส่หมูนะครับเนาะ คือเก่าบ่น้อง
แกงจืดผักกาดดอง
แซ่บคือเก่าเนาะ คือเก่า ทางนี้จะเป็นหยังนี่เนี่ย อันนี้ปอกบักหุ่งนี่ สิส้มตำตรงนั้น อ๋อ นั่นๆ ครับ อันนั้นก็
เลือดคือเก่าครับ
ลาบมือแก้ว ลาบบ่ โอ้ นี่มันหยังนี่ครับเนี่ย
เลือดครับ เลือด
อันนี้สิซอยอยู่นี่ไหม
เสือครับ
เสือฮ้องไห้ครับ โอ้โห
เสือญี่ปุ่น
สนับสนุน สถานการณ์จากนายใหญ่ตัวนี้ เสือฮ้องไห้
เสือมังกรครับ ตอนนี้ออกเสือ
ทางคุณมีหยังครับ ทางคุณ โอเคครับ โอเค มา ว่าทางที่บ้าน ขอบคุณนะครับ อันนี้ก็น้องโอม น้องโอม เอาน้องออมเนอะ น้องออม น้องออม คนมือย่าง มือย่าง เสียครับ ทั้งหมดเสีย เฮ้ย โอ้ย โอ้ย เหล่าเฮียครับ ใหญ่ก่อน ใหญ่ก่อน เออ ทางนี้ครับ นี่ครับ โอ้
นี่ครับ นี่ครับ
เออ นี่ครับ นี่ก็ผู้ว่า เออ โอเค โอเคครับ ทางนี้ ทางนี้ นี่แหละ อันนี้ก็อ้ายชายอยู่กัน 20 ปีแล้วครับ คือเก่า คือเก่า โอเคครับ มา บาดนี้ขอจบส่ำนี้แหละครับ มาครับ มา สวัสดีครับ
หยุดเอง